เห็นไหมดูเจ๊ทำผมมาไม่เกี่ยว <laughs> สีผมเจ๊ไม่ได้สีม่วง จบได้แล้วมั้ง สวัสดีค่ะปาปานะคะค่ะพบกันกับช่วงปาปาขี้อวดอ่ะ ขี้อวดอีกแล้วไหนบอกไม่มีบ่อยๆไงพี่พานั่นน่ะสิแปลกใจตัวเองเหมือนกันแสดงว่าตัวเองใช้เงินเยอะมากเลยเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยใช้เรื่องของตัวเองเยอะเหมือนกันนะแล้ววันนี้นะเราจะมาขี้อวดกับสกุชชี่ค่ะ ซึ่งไม่ได้ซื้อนานมากๆแล้วและรู้สึกว่าเราอะ F เก่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบว่าของออนไลน์เก่งมากแบบว่าเดี๋ยวก็ F เดี๋ยวก็โอนเดี๋ยวก็ซื้ออย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราควรจะมีช่วงนี้อันนี้น่าจะ pre มาประมาณ15วันถึง20วันแล้วเนาะก็ราคา 4,000 กว่าบาทเลยน้องๆอยากรู้ไหมว่าข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวเอากล่องให้ดูก่อนนี่กล่องใหญ่เลยนะคะพี่พาซื้อมาจากเว็บ Banggood นะคะนี่ดูความใหญ่อลังการก็จะมาดูว่า 4,000 เนี่ยข้างในจะมีสกุชชี่ทั้งหมดกี่ชิ้นและอะไรบ้างอยากรู้ไหมล่ะอยากรู้แล้วกดไลค์รัวๆแล้วตามไปดูกันเลยเนื่องจากมันกล่องใหญ่มากเดี๋ยวเราจะเปิดข้างๆเรามาเริ่มจากตัวแรกเลยนะตื่นเต้นมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะโดนตัวไหนก่อน <laughs> ตัวนี้เลย1 2 3นี่ <laughs> อยากได้มากตัวนี้ใครบ้างไม่อยากได้ถามก่อนนะคะนี่ Puni Maru นะคะหอมมาก หอมมากๆค่ะน้องๆจริงๆอะอยากจะแกะให้ดูนะส่วนมากเขาไม่ค่อยแกะค่ะใช่ไหมแต่เราจะแกะค่ะเราต้องแกะให้ดูเห็นไส้ในค่ะพี่พาซีนใส่ถุงมาอีกทีนี่อ๋อเห็นปะ <gasps> คือมันดีมากแก มันใหญ่มากแก เราจะมาลองบีบกันนะคะบีบตรงนี้เลย1 2 3โอ้โห ไม่ได้บีบสกุชชี่นานฟินมากแกดูโอ้ มันเลิศอ่ะ <laughs> ดูใครเพิ่งมาเคยเล่นสกุชชี่นะอาจจะแบบคลั่งนิดๆนะคะสำหรับคลิปนี้แต่ถ้าใครเล่นมานานแล้วอาจจะเฮ้ยเฉยๆอ่ะบอกสิว่ามีใครมีบ้างนะคะสกุชชี่นี้ก็แบบเป็นกล้วยยักษ์ก็ได้เป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็ได้นะคะคอมเมนต์ด้วยจะได้รู้ว่าเรา tag team ค่ะ นี่เห็นไหมอ๋ออันนี้นะคะ1 2 3ดูนี้ Puni Maru เหมือนกันเห็นไหม Puni Maru แท็กยักษ์นะคะนี่เลยเห็นเปล่าหูแบบตรงนี้เป็นใบแบบสวยมากอ่ะอันนี้ไม่เคยเห็นนะ detail นี้แล้วเนื้อเขาจะไม่เหมือนใครเลยจะไม่เหมือนอันถูกมากๆแล้วเป็นชุบอันนี้ด้วยนะนี่สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ค่ะเหมือนจุ่มชุบแล้วก็กินเข้าไปเลยนี่มีแบรนด์อยู่ตรงนี้ด้วยนะเราก็มองไม่เห็นเพราะมันใหญ่มากแกเอามาระบีบเลย1 2 3อ้าวฟินมากดูอันนี้ไม่ค่อย slow เท่าไหร่แต่ว่าส่วนตัวชอบแบบประมาณนี้นะเห็นปะไม่ต้องแบบเวอร์วังมากอะของปลอมยังดู slow กว่าอีกนะแต่ว่าชอบแบบความ slow นี้มากกว่าแล้วมันก็จะดูลื่นๆอะลื่นๆแก มันดีอะดู ใหญ่มาก อันนี้หอมอันนี้หอมมากเลยไปเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ต้องดูแล้วล่ะพี่พาจะได้รู้มันจะเป็นปากกาค่ะน้องๆปากกาและเป็นสกุชชี่ด้วยค่ะตัวนี้เป็นไดโนเสาร์เนาะแตงโมเลยแบรนด์ปาปาภาน่ะเนื้อแบบนั้นเลยอุ้ยดีอ่ะดูดิน่ารักปะล่ะ อันต่อไปนะคะที่กดซื้อไปมันน่ารักหมดเลยอ่ะดูดิดูโอ้โห slow มากดึงออกนี่สามารถดึงออกได้ด้วยนะคะ ก็อดซิลล่าอะไรอ่ะมันน่าจะเป็นไดโนเสาร์น้อยที่ไม่มีปากล่ะพี่พาน่ารักมากเลยดูดินุ่มอ่ะ เดี๋ยวนี่อันนี้เป็นเค้กนะคะดูน่ารัก บีบเห็นไหมเข้ากันกับสีเล็บสีชมพูอ่อนๆดูบีบสตรอเบอรี่นิดนึง <laughs> น่ารักมากเลยนี่เป็นสีชมพูนะคะท้ายค่ะนี่แพนด้าแพนด้าบอย อุ้ยแพนด้าน่ารักมากเป็นแพนด้าจิ๋วอ่ะ ดูดิอุ้ยนี่ slow กว่าใครเขาเลยค่ะ slow มากอะไรมาก slow กว่าเพื่อนเขาเลยค่ะข้างหลังด้วย นี่แล้วก็เป็นปากกาสีดำค่ะเห็นไหม5แท่งเลยน่ารักมากๆเลยต่อไปนะคะตัวนี้เลยเห็นไหมคะเป็น Yummiibear นะคะร่วมกันกับ Puni Maru นี่เห็นปะหัวครีมอะไรนะคะเอ้า หัวครีมน้องนมนั่นเองน้องนมมานะคะ ดูสิมี tag เอา น้องนมบังกล้องออกไปออกไปออกไป มันเคี้ยวแมวนี่มี tag ตรงนี้ด้วยนะคะเป็นแบบน่ารักนี่วันนี้นะคะหัวของเราเป็นน้ำผึ้งเปล่า ลองชิมก่อนงับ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  หอมมาก โหหอมมาก หอมเหมือนกลิ่นกุหลาบเลยดู โอ้โห slow มากค่ะพอเจออันนี้เข้าไปโอ้โหทุกอย่าง slow สุดๆเลยอ่ะดูดิ โอ้ยน่ารักอ่ะดูดิน่ารักอะทุกคน บีบ slow มาก หอมมากชอบตัวนี้อ่ะน่ารักมากเลยดู ดูดิน่ารักอ่ะ หอมหอมมากนี่เลยนี่ <laughs> ดูเรียนดูเรียนทุกคนกินทุเรียนหรือเปล่าเรามาแกะ ยังไม่ได้กินนี่ดูทะดาเห็นเปล่า เฮ้ยเป็นทุเรียนเนื้อนิ่มมากค่ะทุกคนดู เนื้อดีมาก โหอยากได้มานานแล้วเห็นปะใครบ้างไม่อยากได้โอ้ยนิ่ม นิ่มมากมาเราบีบหนามทุเรียนกันบ้างหนามทุเรียน <laughs> มันเป็นความเก็บกดในใจค่ะนี่เห็นปะได้บีบหนามทุเรียนแล้วเห็นไหมเป็นก้านทุเรียนอย่างนี้ด้วยบีบฟินมากทุกคน ได้บีบความมันเป็นตะปุ่มตะป่ำอ่ะเขาเข้าใจทำเนาะมันฟินมากเลยอ่ะน่ารักมากเลยอันนี้ชอบดมอีกที เอาไม่มีกลิ่นอันนั้นไม่มีกลิ่นอันนั้น <laughs> ก็เป็นกลิ่นสกุชชี่ธรรมดานะคะอันนี้นี่ ตัวนี้นะคะพี่พาก็เอามาเป็นเพื่อนกันกับกล้วยตัวนี้นะคะเพราะเราไม่เคยมีกล้วยเลยเนาะจะซื้อทั้งทีก็ซื้อ2อันเลยจ้ามาเดี๋ยวแกะให้ดูนะข้างในเป็นยังไงห้องสีม่วงเห็นไหมดูเจ๊ทำผมมาไม่เกี่ยว <laughs> สีผมเจ๊ไม่ได้สีม่วง จบนะเรามาบีบเลยบีบดูอุ้ย มันน่าเล่นมากทุกคนดูความเป็นกล้วยนะคะกล้วยกล้วยอันนี้หอมเป็น fruity fruity นะคะดูให้ดู2อันคู่กันเห็นไหมตัดใจไม่ได้สักอันน่ะคืออยากได้2อันเลยก็ซื้อ2อันเลยเห็นไหมเพราะว่าอันนี้มันเป็นช็อกโกแลตอันนี้มันเป็นแบบม่วงๆไงเวลาเขาอยู่คู่กันแล้วอะน่ารักมากเลยอันต่อไปกันเลยค่ะทาดา นี่นะคะเป็นแบบสุ่มค่ะ Puni Maru เหมือนกันพี่พาเอามาทั้งหมด5ตัวเนาะจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเป็นไอติมเล็กๆเหรอพาคิดว่าตอนที่สั่งซื้อมันจะเป็นตัวใหญ่ๆซะอีกนะ ลองแกะดู อะไรอ่ะ ฮะ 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 อ๋อรู้แล้วเขาจะมีเป็นแบบแค่ตัวเดียวแล้วก็เอามาต่อกันดู เป็นคล้ายๆปลาหมึกก็ได้หรือจะมาทำเป็นไอติมก็ได้เช่นกัน คิดได้ไงเนี่ยมีให้เก็บสะสมอันแรกเราก็เป็นแว่นเลยจ้านี่เห็นไหมคะน้องแว่นน้องแว่นน้องแว่นหูสโลมาก หอมด้วยโอ้โหนี่กลิ่นไม่เหมือนทุกอันที่เอามาเลยนะ ดูแกะถุงต่อไปกันเลยค่ะนี่ได้ตัวนี้งงงปลาหมึกงงง บีบ ดูนะน่ารัก เราลองซ้อนสองให้ดูก่อนอุ้ย เฮ้ยทุกคน เขามีแม่เหล็กอ่ะ นี่มันดูดเลยดูดซึบอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเอ้า <laughs> มีแม่เหล็กยังไงพี่ฟ้าล่วงไปนู่นละนี่หน้าแบบนี้เห็นไหมโอ้ปลาหมึกน่ารักน่ารักมากอ่ะโอ้ ดูเฮ้ยบีบได้แล้วมันก็เป็นแม่เหล็กไม่โดนกันเหรอโห ดูเข้าไปอีกชึบนี่ <laughs> นี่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 ดู3อันแล้วนะคะ อ้าวนี่ไงคนไอติมอยู่นี่ไง คนไอติมน่ารักมาก คาวาอิสุดๆเลยอ่ะบีบได้ทุกรอบทิศทางเลยนะมันเป็นเล็กๆอ่ะดูดิ ชึบ เฮ้ยชอบอันสุดท้ายอันสุดท้ายมาเยอะโอ้ โหน่ารักดูหัว เหมือนอะไรนะกีวีเหรอ ดูหัวดูหัว เราจะเอากีวีวางหนึ่งเห็นนะมันก็ดูดเหมือนกันค่ะกีวี กีวีปลาหมึกอ๋อเหรอนี่ต่อไปก็จะเป็น ปลาหมึกแว่นปลาหมึกแว่นปลาหมึกงงๆปลาหมึกแว่นดูมันเป็นยาวแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราต้องวางเห็นปะเอามือวาง มันต่อกันได้อะ <laughs> สามารถสลับที่กันได้เฮ้ยกลิ่นช็อกโกแลตคือคนละกลิ่น ดมพิสูจน์กลิ่น พี่พาไม่ใช่ โอ้ยพิสูจน์กลิ่นอุ้ยดูดิมันจุ๊บอ่ะมันจุ๊บเลยเห็นไหมเห็นไหมดูความดึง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 เห็นไหม มันมีความเหนียวอ่ะมันมีความเหนียวดึงอ่ะดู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 อ้าว มันมีความเหนียวดึงดึงดึงเหนียวเหนียวเห็นไหมอันต่อมา ดึงอันนี้มีความดูดแรงอันนี้ ดูดูมันมีความแบบฟืดฟืดอ่ะ เราก็สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้อันนี้เก๋อันนี้เก๋แก อันนี้เก๋ นี่ไม่อะไรเดิมๆอีกต่อไปดูบีบ ชึบอ๋อ ทุกคนเรามีอันนี้ด้วยมันอยู่ก้นกล่อง ดูดิเฮ้ยน่ารักมากเป็นก้อนเมฆค่ะเป็นคู่กันกับเพื่อนเขาเพราะฉะนั้นจะมีทั้งหมด6อันเลยนะคะนี่น่ารักอ่ะใครอยากได้มั่งดูอยากได้ไหมอยากได้หรือเปล่าหอมด้วยเขียนที่โรงเรียนบีบฟินมากๆค่ะ อันสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ พีช ถ้าใครติดตามพี่พามานานนะคะก็จะรู้ว่าพี่พาชอบพีชมากอันนี้เป็นพีชของ Puni Maru เหมือนกันนะจ๊ะเจ๊ก็เลือกแต่แบรนด์นี้นะคะครั้งนี้นะคะที่สั่งไปเนาะ เพราะว่าเขาค่อนข้างทำออกมาแล้วน่ารักมากเลยอะค่ะพีชนะคะทุกคนเขาไล่สีนะเห็นปะถ้าแกะมาถึงตอนนี้น้องๆก็ไม่แปลกใจแล้วใช่ไหมคะว่ากล่องนี้ทำไม 4,000 กว่าบาทใช่ไหม ดูเป็นก้อนเด็กเลยแก มีอันนี้ด้วย ดูค่ะพีชเป็นพีชที่แบบพูดดีพูดดีอะนึกออกไหมจริงๆพีชเขาก็จะทำให้มันรุนแรงสีมันแบบเข้มๆนิดนึงแต่อันนี้ไม่ค่ะพยายามทำให้มัน soft มาโอ๊ยเหมือนกระหย่ำก้อนเด็กตัว ดูโอ้ สุดยอด นุ่มมาก slow มากสุดๆคือมันแบบเนี่ยมันยุบไปตามมือเลยค่ะทุกคน หมุนนะหมุนรอบๆตรงใบมั่งอะ ฟืบเห็นไหม ยุบเข้าไปเลยอ่ะเห็นไหมฟินมากโอ้โหฟินที่สุดแล้วอันสุดท้ายสมแล้วนะคะดูดิโอ้ ชอบมากเลยค่ะทุกคนดูโอ้โห หอมมากอ่ะเรามาลองเปรียบเทียบนะพีชเล็กกว่าสตรอเบอรี่นะคะนี่เห็นปะสตรอเบอรี่ก็มีความลูกใหญ่กว่าแต่พีชก็คือพีชในตำนานนี่ค่ะน้องๆก็เจ๊ก็ตัดใจเลือกอะไรไม่ได้สักอย่างก็ต้องเอามา2อันนะคะสรุปเลยนะคะวันนี้เราได้กี่ตัวและอะไรบ้างตามมาดูกันเลยค่ะนี่นะคะวันนี้ปาปาภาก็ได้ทั้งหมด17ชิ้นเลยนะคะรวมเศษเล็กๆน้อยๆนี้แล้วก็รวมอันนี้นับเป็นชิ้นเดียวด้วยนะคะเพราะว่าแยกจากกันได้ค่ะโอ้โห คุ้มมากเลยค่ะได้ทั้งหมด17ชิ้นนะคะสุดยอดไปเลยสวยมากๆโอเคค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าทุกคนน้องคนไหนนะคะสนใจสกุชชี่นะคะแบบแรๆแบบนี้นะคะก็สามารถหาซื้อได้ที่ Banggood นะคะแล้วตอนนี้นะคะ Banggood นะคะมีกิจกรรมค่ะเป็น Summer Pre Sale นะคะ 2019 ค่ะลดแลกแจกแถมกันเยอะมากเลยเข้าไปดูได้นะคะและถ้าใครอยากรู้ว่าวันนี้ปาภาซื้อมาเนี่ยมีแบบไหนบ้างอยากเข้าไปดูเพิ่มเติมก็สามารถดูรายละเอียดใต้ล่างคลิปนี้ได้เช่นกันนะพี่พาไปเอาลิงก์มาใส่ให้แล้วนะใส่ให้ทุกอันเลยนะคะเผื่ออยากจะได้ตามกันเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ